สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ก็เราจะมาเล่นเกมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทดลองรถถังของเราทุกคัน ว่าคันไหนจะเจ๋งกว่า จะชนะได้กว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องมือก่อน เรามา โอเค เราจะเอาอันนี้ จัดการ เลเวลมาซะก่อน โอเค เราจะไปลองสนามกันจริง เราจะไปเอาสนามที่อันนี้ ลองดู ทุกคนคอยดู ไปเลย ไปเลย อ๋อ อันนี้มันเจ๋งอ่ะ มันไปได้เร็วมากนะครับ โอ้โห แรง แรงเหมือนกัน แรงเหมือนกัน
ทุกคนครับ วันนี้เรามาเล่นด้วย
แรงเหมือนกัน
วันนี้น้องเอ็มมาเล่นด้วยนะคะ
คิดว่าจะชนะได้ไหมเนี่ย คิดว่าจะชนะได้ไหม นี่ นี่ ดี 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 โอ้ เก่ง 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 โอ้ จะได้รู้ อย่างนี้ก็โอเค ได้ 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 ใช้ได้ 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 เอา ไปไวมาก ไปไวมาก เอา ไปเร็วจังเลย ตึม ขึ้น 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 ตึ๊บ เออ ฆ่าตัวเองชัดๆ เดี๋ยว ไปข้างหน้าสิหนู จะไปถอยหลังทำไมเล่า โอ้โห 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 ขึ้นภูเขาได้เก่งมาก เดี๋ยว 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 จะได้เจอกับศัตรูร้ายแรงสักเท่าไหร่เชียว เอา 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 ตึ๊บ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปไกลเกิน ไปไกล ไปไกลซะเหลือเกิน โอ้โห อย่างนี้ก็ตายสิ อยู่ไม่ได้หรอก โอ้โห มันยิงช้าซะเหลือเกิน ยิงช้าซะเหลือเกินทุกคน คิดว่าเราไม่น่าจะรอดหรอกครั้งนี้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย เลเวลก็ทั้ง 15 แล้วนะเนี่ย ทำไมฮะ ทำไมอะเราอะ ทำไมอะ แค่นี้เองไม่ชนะได้เหรอ ฮะ ทำไมอะ อยากรู้อย่างเงี้ย ตึม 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 ต้องใส่อย่างนี้สิ อ๋อ อันนี้เราเพิ่งมาครึ่งทางเองนะเนี่ย อะไรกันอะ จะตายแล้วเหรอ ยังไง เหรอ จะตายแล้วเหรอ อย่างนี้มันไม่ได้นะเว้ย นะ มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันน้องข้างหน้านะ มันน้องข้างหน้านะ ตึม โอ้โห บอกแล้วครับ มันไม่ได้ อย่างนี้เราต้องไปเปลี่ยนคันมาลองนะฮะ เราต้องไปเปลี่ยนคันนะครับ ไปเปลี่ยนรถของเรากลายเป็นคันนี้ ลองไปดู วันนี้ก็เราต้องเติมเครื่องมือก่อนนะครับ ตึ๊บ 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 เออ จัดการ ไปเลย อ๋อ ไม่เห็น ไป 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 ไปข้างหน้า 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 โอ้ย โอ้ย นี่ยิงไวมาก โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 โอ้โห อันนี้เจ๋งนะเว้ย อันนี้เจ๋ง เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห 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 ชนะ สะใจมากทุกคน สะใจมาก ตึม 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 โอ้โห อย่างนี้สิดิ โอ้ย เข้ม เยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยว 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 โอ้ ไปไวมากเลย เดี๋ยว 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 ไปเจอรถใหญ่นี่เอาไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้โห นี่ นี่ ดู โอ้ เขาไม่ทันยิง โอ้ย ไปไกลเกินน่ะ เดี๋ยว เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ สะใจมาก โอ้ย รถคันนี้ถือว่าเจ๋งนะทุกคน เดี๋ยวดู ดู โอ้โห มันยิงได้สะใจมาก เดี๋ยว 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 ตึ๊บ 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 เออ โอ้ย ถึงว่าเลเวลมันไม่ถึงก็จริงนะ แต่ว่ามันเจ๋งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปใกล้ศัตรูเกินไปอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้ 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 เดี๋ยว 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 อ่ะ เติมเลือดก่อน คิดว่าใครจะมาเอาชนะได้นะ <coughs> คันไหนที่ไม่ชนะเราจะไปเปลี่ยนเลยทันที เอา ขี่หัวมันซะเลย เอา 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 ถอย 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 เอา จะหนีไปไหนเหรอ จะหนีไปไหนเหรอ เอ้ย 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 จะหนีไปไหน โอ้ย ดี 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 ท่านจะไปไหนครับท่าน ท่านจะไปไหนครับ เออ เราจะขี่ฮอกันอย่างนี้ เราอยู่บนภูเขา เธออยู่ในห้วย เธอจะชนะเราได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางนะ เดี๋ยวลองดู ตึ๊บ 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 เออ เอาแหละ เออ อย่างนี้ เอ้ย จำไว้ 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 เดี๋ยว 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 ตึ๊บ เออ โอ้โห ใช่ จะมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยว ขึ้นไปสูงๆ ขึ้นไปสูงๆ เก็บเหรียญได้เยอะๆ เอา ตึ๊บ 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 โอ้โห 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 โอ้ย ไม่ได้ทุกคน ไม่ได้ คันนี้ไม่ได้ เดี๋ยว เราต้องไปเปลี่ยนคันใหม่ ไม่ยอมนะ เราจะมาเปลี่ยนเป็นคันนี้ โอ้ คันนี้เนี่ยชัวร์แน่นอนครับ ชัวร์แน่นอน เดี๋ยว ดู เราไปลุ้นกัน เราไปลุ้นกัน
แต่ไม่ได้จาม
เราคิดว่าเราชนะแน่นอนคันนี้นะ ทุกคนคอยดูนะครับ คอยดู เดี๋ยว ปึ้ง ปึ้ง นี่เห็นไหม โอ้ อันนี้มัน โอ้โห บอกแล้วไง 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 ยิงแค่สองนัดเอง ตายซะงั้น ปึ้ง เดี๋ยว ถอยหน่อย ถอยหน่อย โอ้ย มาทีละสอง สองแก่น สองแก่น เออ โอ้โห เราคิดว่าเราจะชนะได้อยู่นะครั้งนี้ เดี๋ยว ไป เว้ย ขึ้นภูเขาไป จะรอทำไมแถวเนี้ยฮะ เราจะลดเสียงสักนิดนึง โอ้ อันนี้เจ๋งว่ะ เจ๋งกว่ารถคันน้อยอีกนะ รถคันน้อยมันตัวเบาเกินไป ปั๊บ เราลองขี่หัวเขาดู มันจะเป็นยังไง เดี๋ยว แต่อย่ายิงเรานะ มาใกล้ๆ กัน มาใกล้ๆ กัน ตึม โอ้ <laughs> รถจ่อจมูกเลย <coughs> ไม่มีเหลือ ตายอย่างเดียว ไปเว้ย ไปหน่อย ไปเว้ย เว้ย ตึบ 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 แค่นี้เอง เราไม่กลัวหรอกนะ แค่นี้เอง โอ้ย หมูรถกระจอกพวกนี้ โอ้โห เราไปเจอกับรถถังคันใหญ่เหมือนกัน เราจะไปขี่บนหัวเขา ทุกคนคอยดูเด้อ ทุกคนคอยดู เราจะไปขี่เขาให้ได้ โอ้ โอ้โห จะทำอย่างนี้ ใช่ไหม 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 บอกไปแล้วเนี่ย โอ้ หมากมิสไซล์มันขี่หัวไม่ได้นะ มันขี่หัวไม่ได้ มา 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 มาใกล้ๆ หน่อย มาใกล้ๆ หน่อย จะทำไงดี ปล่อยให้เขามาใกล้ๆ เรา เราจะทำยังไง เฮ้ คุยกันก่อนสิ นายจะไปไหนหรอ ข้างหน้ามันไม่มีใครแล้ว เรามาคนเดียวนะ เธอไม่ต้องรอช้าหรอกนะ มีเราคนเดียว มีเราคนเดียว ถ้าหรือแน่จริง เธอก็ยิงเราสิ เธอไม่ยิงเรา เราก็จะยิงเธอแล้วกัน โอเค จะยิงหรือไม่ยิง ถ้าไม่ยิงเราจะเอาแล้วนะ เราจะเอาแล้วนะ ฮะ เราจะเอานายก่อนแล้วนะ ถือว่านายไม่เจ๋งใช่ไหม นายไม่ชัวร์ใช่ไหม ถ้าเราเอานายเนี่ย นายหงายตกภูเขาแน่ๆ เลยเนี่ย อย่างเงี้ย ดู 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 นี่ บอกไปแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้เคลื่อนหนักสักเท่าไหร่ นายก็เริ่มขยับเขยื้อนแล้ว นี่ นี่ ดู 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เป็นไง เป็นไง แล้วมากี่คน มากี่คน เอ๊ะ มาคันเดียว เอ๊ะ อะไร ทำไมไม่ยิงอ่ะ ทำไมนายไม่ยิงเราอ่ะ ฮะ ทำไมรออะไรอยู่ ถ้านายไม่ยิงเรา เราจะยิงนายก่อนแล้วนะ นะ โอเคไหม ต่อกันอย่างนี้เลย นายเจ๋งก็ลงมาสิ ลงมาสิ อือหือ อย่างนี้ละ โอ้ย มันจะโดนหัวเราละ ไอ้กระสุนมัน <coughs> กระสุนมันเริ่มหงายมาทางหัวของเรา เดี๋ยว เราจะจัดการมันให้อย่างสะสม ตึบ นี่บอกไว้แล้ว ไอ้โดนไปนัดเดียวเอง เดี๋ยวจะยิงให้โดนหัวนะ ทุกคนคอยดูหน่อย เดี๋ยวผมจะจัดการ ตึม นี่บอกไว้แล้วไง บอกไว้แล้วไง มันโดนหัว บอกไปแล้ว ไม่เชื่อ เดี๋ยวดู ไปอีก โอ้ มาอีก มาอีก โอ้ย เดี๋ยว ถอยหน่อย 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 ไม่ได้ ไม่ได้ มาเยอะเกินไป โอ้โห อันนี้ก็รังแกกันชัดๆ เลยเนี่ย ตึบ เอ้ย ยังไงสิ ยังไง โอ้ย ยังไงท้อง ถอยหน่อย ถอยหน่อย ให้รถปืนกลน้อยๆ มาก่อน <coughs> เราจะไปขี่กัน เราจะไปขี่ เดี๋ยวทุกคนคอยดู เดี๋ยว เราจะอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยว เราอยากอยู่บนนายอย่างนี้ไง มันสนุกดีไง โอเคนะ เก่ง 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 โอ้ย พวกเขามาช่วยแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไร เราสู้ได้ นี่ บอกไว้แล้ว ไม่ต้องมาหรอกนะ ไม่ต้องมาหรอกนะ เขาตายแล้ว เขาอยู่ท้องของเราแล้ว เขาไม่ยอมไปไหนอ่ะ โอ้โห เขา โอ้ย โอ้ย ปล่อยให้เราอยู่ดีๆ หน่อย อย่ารุงรัง นายทำอะไร เดี๋ยว มันดึงรถของเราไปเองนะครับทุกคน ดู ดู เนี่ย เราจะพยายามถอยหลังอยู่ แล้วเขาก็จะพยายามเบี่ยงไปข้างหน้า เดี๋ยวดู ดู เราจะยิงมันสักกำ อ๋อ <coughs> เดี๋ยวมันก็ตายเองนะ เนี่ย ดู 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 มันจะ อันนี้ผมไม่ได้กดนะฮะ เดี๋ยวมันจะดึงรถเราไปเอง ดู ดู นี่ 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 มาขึ้น มาขึ้น นี่ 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 เออ นี่ นี่ เดี๋ยว มา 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 นี่ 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 มาอีก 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 เออ นี่ เออ นี่ เอ้ย มันเคยสนุกดีนะเนี่ย ทุกคน สนุกดี ดู ดู แกไม่ยอมยิงกระสุนของแกเลยนะ ขนาดเรามาอยู่ใกล้เขาขนาดนี้ <coughs> ทำไมเธอทำอย่างเงี้ย เราไม่ฆ่าเธอก็เธอมันตายแล้วนะตอนเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราจะยังไม่ฆ่าเขา เราจะไปฆ่าคนอื่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะทุกคน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูว่าเขาอ่ะยังมีชีวิตอยู่ไหม เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่งยิงกันสักขนาดนี้สิ ถ้าเรายิงอันนี้ตายแล้วเรากลับไปดู เขาตื่นหรือยัง เขาฟื้นหรือยัง หรือว่ายังคำอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ โอ้ หายแล้วนะ หายไปไหนล่ะ ไม่มีแล้วอ่ะ เมื่อกี้อยู่นี่เองนะ โอ้ย มันหายได้ไงทุกคน มันหายได้ไงอ่ะ เออ ผมก็ว่ามันไม่น่าจะหายได้ง่ายๆ โอเค มาอีก อย่ายิงเรานะ อย่ายิงเรานะ เราไม่ชอบเขายิงเราก่อนนะ โอ้โห นายเจ๋งอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นไรนะ เราจะไปลองดูรถคันที่มันแปลกๆนะทุกคน รถที่มันแปลกๆ เดี๋ยว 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 จัดการมันนะ <coughs> โอ้โห โอ้โห เราน่าจะตายครั้งนี้ เราน่าจะตาย โอ้โห เราไปเติมพลังมาแล้วนะทุกคน เราไปเติมพลังมาแล้ว เรามาเกิดใหม่อีกที เราจะเอาเกมนี้ให้ได้ เราจะเอาเกมนี้ให้ได้ ไหน ไปไหนล่ะ <coughs> โอ้โห มาอีก มา โอ้ย ถอยไปไหนล่ะ เออ สักเท่าไหร่เชียว โอ้ หงายท้องอีกแล้ว หงายท้องอีก หงายท้องอีก หงายอีก หงายอีกอันหนึ่ง หงายอีกคันหนึ่งสิ อยากรู้อะ อยากรู้สักสองคันนั้นมันจะหงายท้องมันไหม โอ้ โอ้โห โอ้โห มาเยอะ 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 โอ้โห มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเหรอ มาเยอะเหรอ มาสิ ลงมาสิ ลงมาสิ หนู ลงมาสิ หนู อ้าว แล้วมันมาสองคันทำไม แล้วพวกนายมาสองคนเรามีคนเดียวอ่ะ เราจะสู้นายเขาได้เหรอเนี่ย ฮะ พวกนายมีสองคนอ่ะ พวกเรามีคนเดียวอ่ะ อย่างนี้ก็รังแกกันชัดๆเลยเนี่ย เราจะยิงเข้าเบ้าดาของนายเลย คอยดู อย่างนี้บอกไปแล้วไง บอกไปแล้วไง บอกไปแล้ว ว่าอย่ามาสองคน อย่ามาสองคน เราพร้อมลุมคนต่อคนนะฮะ เราไม่พร้อมสองคนกับหนึ่งนะฮะ หรือว่าเราอยากโดนอย่างนี้เหรอ เป็นไงล่ะ ไป ไปอีก เหลืออีกนิดเดียว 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 โอ้ย ที่หงายท้องนี่ นานแล้วเนี่ย ทำไมเธอเก่งไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ก็ปล่อยให้เราขี่บนนายอย่างสนุกกันสิ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปไหนไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อย่างงี้ก็สนุกดีนะ ปล่อยให้มัน ดึงเราไปเองข้างหน้า ไม่ต้องเดิน เดินไม่ให้เสียแรงเปล่า โอเค นาย เอ้ย เก่งมาก <coughs> เห็นไหม เห็นไหม เอาข้างหน้ามาข้างหลัง เอาข้างหลังไปข้างหน้า เอาข้างหน้า เพราะมันปล่อยให้เราอยู่บนมันไม่ให้เราไปข้างหน้าเลยนี่ เดี๋ยวดูดูดู นี่ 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 ถ้าเราจะไป เขาก็ดึงเราไว้ เนาะ เขาก็ไม่ให้เราไปอยู่ดี ดูดูดู ตึ๊บตึ๊บ มันจะทำอย่างนี้อยู่ทั้งวันเลยเหรอ มันจะไม่ให้เราไปเลยเหรอ อย่างนี้เลยเนี่ย มันขยับโลกไปไปมามาเลยเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียเวลาฆ่าซะเลย จะปล่อยไว้ทำไม ฆ่าแม่งซะเลยนะ นี่บอกแล้วไง เหลือนายคนเดียว ครั้งนี้ก็เรามาเจอกับป๊อตซะเลย ไม่เป็นไร ป๊อต เราจะสู้ได้ ทุกคนคอยดู เราจะเข้าไปให้ใกล้ที่สุด อย่านะ เราไม่กลัวนายหรอกนะ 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 บอกไปแล้วไง เราไม่กลัว เป็นไงทุกคน โอเคนะ เกมนี้สนุกมาก เกมนี้สนุกจริงๆด้วย สำหรับทุกคน วันนี้ มีคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับ
ใช่แล้ว
โอเค วันนี้น้องเอ็มไม่ได้มาเล่นกับมาเล่นไม่ได้มาเล่นเกมกับพ่อนะครับ เพราะว่าเขาไปทำภารกิจของเขาเอง ไปทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปเอาลิ้นน้ำมัน
<coughs> เขาไปทำดินน้ำมันไปทำรถทางอยู่นั่นแหละ เขาไม่มาเล่นกับพ่อก็เลยพ่อได้เล่นเอง
แล้วอีกครั้งน้องเอ็มจะไว้อัดคลิปการทำดินน้ำมันด้วยนะครับ
เขาจะทำอย่างนั้นของเขาเลย อารมณ์เขาดีเขาก็มาเล่น อารมณ์เขาไม่ดีเขาก็ไม่มาเล่นเลยนะครับ เขาเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ไปก่อน ขอไปเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับ